ฟังด่วนๆครับทัพนักกีฬาไทยเก็บเพิ่มอีกหนึ่งเหรียญทองจากกีฬาเซปักตะกร้อทีมผสมหลังเอาชนะอินโดนีเซียได้ตามคาดขณะที่ข่าวใหญ่ประจำวันกับประเด็นโกงสนั่นซีเกมไทยถอนทีม ROV หลังจับได้ว่ามีนักกีฬาใช้โปรแกรมมือที่สามเข้ามาเล่นแทนเกิดอะไรขึ้นพร้อมสรุปสถานการณ์เวียดนามไม่มีสปิริตเมื่อความจริงปรากฏลูกสุดท้ายสาวไทยลงไม่ลงมาดูกัน โอ้โหคุณผู้ชมครับเรียกว่ากลายเป็นเหตุการณ์ช็อกโลกโกงสนั่นซีเกมไปแล้วครับเรื่องนี้เกิดขึ้นกับทัพนักกีฬาไทยของเราครับเป็นการแข่งขันในแวดวง e-sport กับนักแข่ง ROV ทีมชาติไทยที่มีชื่อว่าณภัทรวราสินหรือฉายาโตเกียวเกิลนะครับล่าสุดเนี่ยรายงานว่าถูกจับได้ว่ามีการใช้โปรแกรมโกงโดยให้คนอื่นเนี่ยสวมรอยเล่นแทนขนาดแข่งขันกับทีมชาติเวียดนามซึ่งในเกมดังกล่าวเนี่ยนะครับไทยก็เป็นฝ่ายแพ้เวียดนามไปศูนย์ต่อสามนะ เรื่องนี้นะครับมีการโอ้โหเป็นที่ถกเถียงในโลกโซเชียลเยอะมากนะครับจนทางสมาคม e-sport แห่งประเทศไทยเนี่ย ดำเนินการตามขั้นตอนหลายขั้นตอนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกมายอมรับความผิดพลาดด้วยการแสดงสปิริตว่า นี่คือสิ่งที่มันเป็น ความผิดแบบมหันต์นะครับในฐานะที่นักกีฬาคนดังกล่าวเนี่ยเป็นตัวแทนของประเทศไทยด้วยนะครับแล้วก็ ทำความผิดตามรายการที่ เก้าจุดสี่จุดสาม ของคู่มือเทคนิค e-sport โดยใช้ซอฟต์แวร์ของบุคคลที่สามที่ไม่ได้รับอนุญาตหรือดัดแปลงฮาร์ดแวร์ในระหว่างการแข่งขันเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม โดยมีบทลงโทษนะครับขับนักกีฬาอย่างโตเกียวเกิลนะครับ ออกจากการแข่งขันนะครับสมาคมเนี่ยบอกว่ายอมรับคำตัดสินทั้งหมดนะครับแล้วก็เน้นย้ำเขาเน้นในเรื่องของสปิริต fair play อย่างเคร่งครัดซึ่งเรื่องนี้จะต้องมีการสอบสวนภายในแล้วก็ยกระดับจริยธรรมของนักกีฬาเพิ่มมากยิ่งขึ้น จนล่าสุดอัปเดตไทม์ไลน์นะครับปรากฏการณ์โกงสนั่นเนี่ยกำลังกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลจนทางฝั่งของนายกสมาคม e-sport แห่งประเทศไทยก็มีการประกาศถอนทีม ROV หญิง SEAGames สองพันยี่สิบห้า ออกจากการแข่งขันอย่างเป็นทางการ เรียบร้อยเลยนะครับ เรื่องนี้ถ้าดูตามไทม์ไลน์เนี่ยมันชัดเจนมากครับคุณผู้ชมว่าโอ้โหสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็ต้องชื่นชมชาวเน็ตนะที่จับผิด นักกีฬา รายดังกล่าวนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยพอตรวจสอบก็พบความผิดจริง ถึงถูกตัดสิทธิ์นะครับนอกจากนี้เนี่ยนักกีฬารายนี้ก็ยังโดนต้นสังกัดอย่างทารอน ตัดออกจากสังกัดยกเลิกสัญญาทันทีนะครับการีน่าค่ายเกมดังก็ประกาศแบนนะครับนักกีฬารายนี้ออกจากการแข่งขัน อาร์ โอ วี เป็นภาพสะท้อนที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในห่วงเวลานี้นะครับเพราะว่า โอ้โห มันเป็นการทำลายภาพลักษณ์เลยนะ แค่กีฬาประเภทเดียวเนี่ยและเป็นกีฬาที่น่าจะถูกจับว่าโกงง่ายที่สุดแล้วเพราะว่ามันเป็นข้อมูลดิจิตอลใช้มือถือถ้ามีการปลอมแปลงอะไรเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นได้แต่ว่าก็ยังทำนะซึ่งซึ่งถือว่าอันนี้เสียหายต่อภาพลักษณ์นะครับจากซีเกมตลอดการแข่งขันที่ผ่านมาเนี่ยประเด็นในเรื่องของการถูกพูดถึงในแง่ของการตัดสินที่มีมาตรฐานของฝั่งไทยเนี่ยนะครับมาโดยดีตลอดตอนนี้เนี่ยสถานการณ์กลับตาลปัตรพลิกผันนะครับแค่กีฬาเดียวเนี่ยสามารถที่จะลุกลามไปถึงเรื่องของภาพของการตัดสินณวินาทีนี้นะครับสถานการณ์ของการแข่งขันซีเกมเนี่ยนะครับกลายเป็นว่าหลายๆชาติก็เริ่มจับตามองนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกหนึ่งกีฬาที่กำลังกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์หนักมากๆก็คือวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับในเกมเอาชนะเวียดนามห้าเซตเนี่ยนะครับเซตสุดท้ายไทยปาดไปได้ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสามเนี่ยมันก็มีเรื่องราวของจังหวะบอลลูกสุดท้ายนะครับที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักมากๆว่า เอ๊ะไอ้ลูกสุดท้ายเนี่ยสรุปแล้วมันลงหรือไม่ลงตอกย้ำนะครับคือต้องบอกว่าไทยเราอะทำพลาดก็ต้องแสดงสปิริตนะครับถอนทีมอย่าง e-sport เนี่ยยกตัวอย่างชัดเจนแต่ทางฝั่งเวียดนามเนี่ยนะครับวีนไม่เลิกโดยเฉพาะบทสัมภาษณ์นะครับของโค้ชอย่างเหงียนตวนเกียกนะครับเหงียนตวนเกียกนะโค้ชวอลเลย์บอลหญิงเวียดนาม ไม่มีสปิริตเอาซะเลยครับเรียกได้ว่าออกมาให้สัมภาษณ์โจมตีประเทศไทยอย่างชัดเจนว่าชัยชนะของไทยเนี่ยมันไม่สมเหตุสมผลนะครับเพราะว่าฝั่งของเวียดนามเนี่ยมีการพูดถึงประเด็นไอ้ลูกที่มันจะลงหรือไม่ลงเนี่ยนะครับแล้วยิ่งช่วงท้ายก็ไม่ได้มีการ ปล่อยภาพช้าให้ดูด้วยว่าบอลลงหรือไม่ลงแต่ว่าฝั่งของเวียดนามเนี่ยนะครับการขอดู challenge ของพวกเขาก็หมดประกอบกับนะครับผู้ตัดสินเองและคนกำกับเส้นรวมไปถึงนักกีฬาเวียดนามบางส่วนหรือแม้กระทั่งตัวโค้ชเหงียนตนเกียร์ที่จ้องอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจนะครับว่าบอลลงหรือไม่ลงแต่อย่างไรก็ตามครับถ้าจะให้มันชัดเจนที่สุดเนี่ยก็ต้องมีภาพยืนยันซึ่งล่าสุดนะครับยืนยันแบบชัดเจนนะครับว่าจังหวะบอลสุดท้ายของทีมสาวไทยเนี่ยมันลงเส้นพอดีเป๊ะเลยนะครับ โดยเป็นลูกเสิร์ฟของบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์นะครับบอลเนี่ย เป็นลูกเสิร์ฟแล้วก็ตกท้ายคอร์ตพอดีนะครับซึ่งก็มีแฟน วอลเลย์บอลบางส่วนที่เกาะติดอยู่ขอบสนามนะครับอัดจังหวะกล้อง record ซึ่งภาพประกอบก็ชัดเจนนะครับว่าบอลลงชัดและก็เป็นลูกที่ทำให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยชนะนะครับก็เป็นการตอกหน้านะครับตัวโค้ชเหงียนตวนเกียกแล้วกันที่ดูจะ กระเฮี้ยนกระหือรือโวยวายนะครับว่าเวียดนามเนี่ยถูกเอาเปรียบแต่เข้าจริงๆก็เราก็ชนะอย่างชัดเจนนะครับสองประเด็นนี้ชัดเจนมากว่าวินาทีนี้เนี่ยตอนนี้เวียดนามคลั่งจัดแล้วนะครับเพราะว่าด้วยสถานการณ์ของการแข่งขันซีเกมที่จากเดิมเนี่ยเป็นเจ้าเหรียญทองมาที่เขมรเนี่ยนะครับก็หมายมั่นปั้นมือว่าเดี๋ยวจะมาคว้าเจ้าเหรียญทองในประเทศไทยแต่ว่าสถานการณ์มันกลับตาลปัตรนะครับตอนนี้อันดับสองยังไม่ได้เลยตอนนี้เนี่ยฝั่งของเวียดนามก็มีการปรับกลยุทธ์นะครับไม่เน้นเล่นข่าวเกี่ยวกับเหรียญทองแล้วเพราะตามไทยไม่ทันก็พยายามเน้นตีข่าว เกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินของการแข่งขันในซีเกมนะครับที่เห็นอัปเดตล่าสุดเนี่ยก็ก็เป็นประเภทการแข่งขันต่างๆที่เวียดนามพยายามจับผิดแล้วนะครับตอนนี้สู้ไม่ได้เน้นจับผิดอย่างเดียวครับมันก็ ถ้าถามว่าตอนนี้ทำไมเขาถึงเน้นจับผิดก็เกิดจากเหตุการณ์ของการแข่งขัน อาร์ โอ วี เราเนี่ยแหละครับที่มันกลายเป็นจุดประเด็นสำคัญที่ทำให้เวียดนามครับตอนนี้ไม่สนเรื่องเหรียญทองแล้วนะครับพยายามเพ่งเล็งนะครับในช่วงของการตัดสินช่วงโค้งสุดท้ายของการแข่งขันซีเกมคือเวียดนามตามไทยไม่ทันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เล่นเอาประเด็นนี้ไปก่อนนะครับก็ผมเองก็เสียดายนะจริงๆถ้าไม่มีเรื่องราวของ อาร์ โอ วี นะ ประเด็นของนักกีฬาเราที่โกงนะมันก็คงจะจะจบแต่ว่าโอ้โหพอมันเป็นแบบนี้ก็ต้องบอกว่าช่วงไคลแม็กซ์สำคัญตอนนี้ทุกวินาทีทุกเหรียญของไทยน่าจะถูกเวียดนามจับจ้องอย่างต่อเนื่องครับคุณผู้ชมคิดยังไงเกี่ยวกับกรณีนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยครับมาอัปเดตอีกหนึ่งกีฬาครับที่คว้าเพิ่มอีกหนึ่งเหรียญทองครับผมกำลังพูดถึงกีฬาเซปักตะกร้อนะครับล่าสุดการแข่งขันในนัดชิงชนะเลิศตะกร้อสี่คนผสมเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติไทยกับอินโดนีเซียครับซึ่งเกมดังกล่าวนะครับแข่งขันเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาครับ สุดท้ายกลายเป็นตะกร้อไทยของเราครับที่สามารถคว้าเพิ่มอีกหนึ่งเหรียญด้วยการเอาชนะอินโดนีเซีย สองต่อศูนย์ ครับ สิบห้า สิบเอ็ด และก็ สิบห้า สิบเอ็ด ส่งผลให้ไทยเอาชนะอินโดนีเซียไป สองต่อศูนย์ คว้าเหรียญทองที่สี่ให้กับทัพนักกีฬาตะกร้อไทยของเรานะครับอัปเดตล่าสุดหลังผ่านช่วงเที่ยงที่ผ่านมาครับเหรียญทองซีเกม สองพันยี่สิบห้า ของประเทศไทยตอนนี้นะครับก็ขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก เหรียญทอง แปดสิบแปด เหรียญเงิน หกสิบเอ็ด เหรียญทองแดงเหรียญรวมอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า เหรียญนะครับอันดับสองตามมาคืออินโดนีเซียครับ ห้าสิบห้า เหรียญทอง หกสิบหก เหรียญเงิน หกสิบสี่ เหรียญทองแดงเหรียญรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เหรียญอันดับสามเวียดนามครับเหรียญทอง สี่สิบ เหรียญเหรียญเงิน สี่สิบเจ็ด เหรียญเหรียญทองแดง เจ็ดสิบเอ็ด เหรียญเหรียญรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เหรียญส่วนอันดับที่สี่ครับสิงคโปร์ขึ้นมา สามสิบสี่ เหรียญทอง สามสิบสาม เหรียญเงิน สี่สิบ เหรียญทองแดงเหรียญรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด เหรียญมาเลเซียอันดับห้าครับ ยี่สิบเจ็ด เหรียญทอง ยี่สิบแปด เหรียญเงิน แปดสิบ เหรียญทองแดงเหรียญรวมอยู่ที่ หนึ่งร้ ร้อยสามสิบห้า เหรียญทองนะครับขณะที่ในช่วงวันนี้นะครับกีฬาที่น่าสนใจก็คงหนีไม่พ้นกีฬาวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยครับคุณผู้ชมที่จะลงสนามเจอกับทีมชาติเวียดนามนะครับน่าสนใจว่าไทยเราช่วงหลังเจอกับเวียดนามก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาโดยตลอดจะมีผลงานเป็นเช่นไรนะครับโดยคู่ดังกล่าวนะครับจะแข่งขันในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเองนะครับมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตซีเกมกับข่าวใหญ่สดๆร้อนๆที่เกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ